สวัสดีค่ะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านนะคะ สวัสดีท่านที่ติดตามรายการอยู่เป็นประจำ แล้วก็ท่านที่เพิ่งมาพบกันด้วย วันนี้เราพบกันในคอนเทนต์เกี่ยวกับการอ่านไพ่บ้างนะคะ อันที่จริงแล้วช่องการอ่านไพ่ของปรินเนี่ย ถ้าเป็นช่องไพ่จริงๆ จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่องว่า Prisila MAMA Studio นะ สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คเสียงนิดนึง เพราะว่าวันนี้มาไลฟ์นอกสถานที่นะคะ อยู่คนละที่กับที่ไลฟ์ประจำ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะ โอเค ชัดเจนดีนะคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ อยากจะคุยเรื่องไพ่ ซึ่งหลายท่านก็อยู่ก็รู้กันดีเนาะว่าเราเนี่ยนะคะ มีศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ไข จักรวาลนะคะ อ่านไพ่ไขจักรวาลสื่อสารกับจิตใต้สำนึกกันอยู่ด้วยในทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ แล้วก็เคสนี้ถ้าใครจำได้นะคะ เราเคยเปิดไพ่เอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปรินดูก่อนนะว่ากรณีศึกษาการอ่านไพ่ทำนายนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยนะคะ ได้เปิดไพ่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ น่าจะเป็นเดือนมาแล้วล่ะ แล้วก็เพื่อนๆหลายท่านก็เข้าไปช่วยกันอ่านนะคะ ขอเรียนให้ทราบก่อนนะคะว่าเทปนี้เป็นเทปที่ทำขึ้นเพื่อกรณีศึกษานะคะ ในการอ่านไพ่สำหรับผู้ที่สนใจสำหรับผู้ที่ เป็นพ่อหมอแม่หมออยู่แล้วนะคะ หรือว่าท่านที่กำลังฝึกทำนายไพ่ใช้ไพ่ในการ พูดคุยกับตัวเองใดๆก็ตามนะคะ วันนี้เราจะมาตามผลนะคะ follow up ว่าสิ่งที่เราได้เปิดไพ่ไว้เนี่ยปรินเข้าไปดูแล้วนะคะ เราเปิดไพ่ชุดนี้ไว้เมื่อ 13 กรกฎาคม ปี 2566 วันนี้ 23 สิงหาคมนะคะ เกือบเดือนเนาะ 23 สิงหาคม 2566 นะคะนะแม่ลี่บอกจำได้ แม่ลี่คะ อันนี้ไพ่แสงสุขใช่ไหมปรินลืม แม่ลี่จำได้ไหมคะ อันนี้ไพ่แสงสุขใช่ไหมคะ ปรินลืมชื่อสำรับ เมื่อกี้ว่าจะขึ้นไปดูชื่อสำรับก็ลืมนะคะ ถ้าบางคนอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ภาพนี้มันมาจากไพ่สำรับไหนนะคะ เป็นไพ่ฝีมือคนไทยนะ เป็น Oracle นะคะ ชื่อสำรับแสงสุขนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเป็นกรณีศึกษา ซึ่งหลายท่านนะคะ ถ้าติดตามข่าวคราวในประเทศไทยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าวันนี้นะคะ 23 สิงหาคม ปี 2516 เนี่ย เราได้นายกคนที่ 30 แล้ว ก็คือคุณเศรษฐานะคะ จำนามสกุลท่านไม่ได้หรอก <laughs> ก็เรียกแต่คุณเศรษฐา คุณเศรษฐานะคะ ทีนี้มาดูนะ วันที่เราเปิดไพ่กันแมรี่บอกจำได้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราได้ไพ่ชุดแรกนะคะ ที่ปรินเปิด 2 ครั้งนะคะทำไมเปิด 2 ครั้งคือต้องการเช็คว่าการสื่อสารเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรก 1 2 3 ที่ได้เรียงตามนี้เลยนะคะ เรียงตามนี้เลย ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 นะคะ ทีนี้ไพ่ที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ย เวลาเราอ่านเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าไพ่ Oracle เนี่ย คือจริงๆแล้วศาสตร์ไพ่ทาโร่ถึงแม้จะเป็นไพ่ยิปซีทาโร่ก็ตาม มันก็อ่านแบบ Oracle อยู่ดี มันก็อ่านแบบ Oracle อยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันดูจากภาพนะ เวลาที่เราจะอ่านอะไรเนี่ย เราดูจากภาพ แล้วก็ในส่วนของความหมายไพ่เนี่ย ถ้าเป็นทาโร่มันก็จะมีแบบแผนของมันโดยเฉพาะเสริมขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ บางคนยังแบบ เอ๊ะ อ่านทาโร่ อ่าน Oracle อ่านยังไงนะ ทั้งหมดไม่ว่าจะมาจากสำรับไหน ระบบไหนนะคะ จะเป็นทาโร่ จะเป็นมาเชล จะเป็นระบบทอสนะคะ เป็น Oracle สำหรับปรินนะ ดูจากภาพนะคะ เพื่อนๆจำภาพ 3 ภาพนี้ไว้นะ อันนี้คือชุดแรกที่เราเปิดนะคะ พอชุดที่ 2 ที่ปรินเปิดอีกครั้งหนึ่ง ได้ไพ่ชุดนี้ค่ะนะคะ เป็น 3 ใบนี้ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 นะคะ จะสังเกตได้ว่าใบที่ 2 เนี่ยได้ไพ่ใบเดิม เห็นไหมคะ เป็นรูปผู้หญิง นะ ผู้หญิงที่มี ผ้าคลุมไหล่นะคะ แล้วก็กำลังปล่อยนกพิราบสีขาวออกไปนะคะ แล้วก็มีสุนัขอยู่ข้างๆ มีนก 2 ตัวข้างบน เวลาดูไพ่ เป็นการอ่านไพ่เนี่ยค่ะ ยิ่งคนที่ดูภาพละเอียดนะคะ ยิ่งเห็นดีเทลในภาพเยอะ จะออกคำทำนายหรืออ่านไพ่ออกมาเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ คือแล้วแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยเราจะเห็นอะไร ในภาพของไพ่แต่ละใบอะค่ะ เวลาเราออกคำทำนายหรืออ่านออกมาเนี่ยนะคะ แต่ละวันแต่ละเรื่องก็ให้ความหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนที่เป็นพ่อหมอแม่หมอที่เขาใช้เซนส์เนี่ย เขาก็จะแบบเปิดมาแล้ววันนี้ใบนี้รู้สึกแบบนี้ แต่อาจจะแบบอีก2วันเปิดใบเดิม แต่รู้สึกคนละแบบก็ได้นะคะ เอาความรู้สึก เอาสีนะคะของภาพโทนภาพ หรือกิริยาท่าทางนะคะ สิ่งที่ตัวละครในภาพทำเนี่ย เอามาตีความนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบที่2เป็นใบเดิมนะ นี่เราสับไพ่แล้วนะ สับไพ่แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะคะ ทีนี้ ด้วยคำถามอะไรนะคะ คำถามในการเปิดไพ่สำคัญมาก สิ่งที่สำคัญก็คือคำถามกับตำแหน่งนะคะ ถ้าเรามีการระบุตำแหน่ง อันนี้ปรินไม่ได้ระบุตำแหน่ง ปรินแค่ต้องการเปิดขยาย 3 ใบเท่านั้นเองนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคำถามคือวันนั้นเราถามว่านายกคนที่ 30 ของประเทศไทยจะเป็นคนแบบไหนเราจะได้ใครเป็นนายก เราไม่ได้คำว่าได้ใครเป็นนายกเนี่ยมันจะมีวิธีหาอยู่2แบบนะเพื่อนๆแบบแรกก็คือเราก็เอารูปคนที่เราต้องการจะถามมาวางได้เลยแล้วก็เปิดไพ่ว่าแต่ละคนได้ไพ่อะไรนะคะซึ่งตรงนี้เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ได้เช่นเรามีคนมาชอบหลายคนมากเลยนะคะใน A ใน B ใน C คนไหนนะที่เราอยู่ด้วยเราจะมีความสุขที่สุด <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะคืออย่าหาว่าแบบเอาเรื่องพวกนี้มาใช้ไพ่ทำนายเลยนะคะ คือเราใช้การตัดสินใจด้วยปัจจัยอื่นอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะให้ไพ่หรือการสื่อสารจากภายในจิตใต้สำนึกเนี่ย มาให้เหตุผลเราหรือมาให้วิธีคิดแง่คิดใหม่ๆกับเรามากขึ้นเท่านั้นเองอะค่ะเราก็เอาใน A ใน B ใน C มาวางแล้วเราก็เปิดไพ่ดูว่าคนไหนได้ไพ่อะไร <laughs> แบบนี้ก็ได้นะคะใช้ในการเลือกก็จะทำไมล่ะคะขนาดประเทศไทยยังต้องเปิดไพ่ถามเลยว่าใครได้เป็นนายก ทั้งๆที่เลือกตั้งไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราไม่พูดถึงนะเราพูดถึงแต่เรื่องไพ่อย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะทีเนี้ย วิธีการมันเป็นแบบนี้นะคะหรือในกรณีที่เราไม่ได้เอารูปคนมาตั้งแล้วถามไพ่เราก็ถามว่าเราจะได้นายกคนไหนเขาก็จะบอกเรื่องราวอะค่ะว่านายกคนนี้จะเป็นยังไงหรือ มาจากไหนบุคลิกเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้ เรามาดูกันทีละใบนะคะ ที่เราได้กันใบแรกที่ได้ใบนี้ค่ะนะคะเห็นไหมคะว่ามันมีการโหวต นะคะ เดี๋ยวก่อนย้อนกลับไปวันที่เราตั้งคำถามนี้นะคะ13กรกฎาคมเนี่ยก็มีเพื่อนๆมาตอบกันเยอะเลยนะคะมาให้ทัศนคติในการอ่านไพ่นะคะว่าอ๋อนายกคนนี้จะเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงจะมาทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราอะไรแบบนี้นะคะ นานาจิตตังเลยแล้วแต่เราจะมองเห็นภาพนะคะแต่สิ่งที่ปรินเห็นเนี่ยเดี๋ยวปรินจะ ให้ความเห็นส่วนตัวของปรินตอนที่เห็นภาพตอนยังไม่ได้รู้ผลในวันนี้นะคะว่าใครได้เป็นนายกปรินเห็นอะไรนะที่เรามาดูกันทีละใบนะคะ ใบแรกค่ะเป็นรูปของการโหวตเห็นไหมคะเป็นการโหวตคือจริงๆแล้วใบนี้ถ้าดูจากภาพจริงๆตรงๆเลยนะคะมันก็เหมือนครูหรือวิทยากรที่เขากำลังสอนนักเรียนใช่ไหมคะเป็นครูที่สอนนักเรียนเนี่ยข้างล่างที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นผมทรงนักเรียนใส่เสื้อสีขาวก็น่าจะเป็นนักเรียนคนนั้นก็เป็นครูนะผู้หญิงแล้วก็ชี้ไปที่กราฟที่เป็นสีใช่ไหมคะแล้วก็มีคนยกมือตอบ ทีนี้เราถามในเรื่องของนายกมันมีการโหวตนะมันมีการโหวตพอมันมีการโหวตเสร็จนะ เราก็ดูอีกนะคะว่า แล้วเขาโหวตอะไรมีอยู่3คนนะคะแต่โหวตแค่1ยกมือแค่1ค่ะ เห็นไหม แล้ววันที่เราตั้งคำถามแบบเรนจำได้ว่า 13 กรกฎาคมเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเรายัง อยู่ที่เรื่องของคุณพิธานะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลอยู่เลย ก็คือยังอยากจะรู้ว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหมกันอยู่เลยทั้งประเทศนะคะ ทีนี้ดูสิคะว่า เขายกแค่คนเดียว เขายกแค่คนเดียว นั่งกันอยู่ 3-4 คน อีก 3 คนไม่ยก อันนี้มันเหมือนกับไม่ผ่านถูกไหมคะ แล้วสีที่คุณครูเขาชี้เนี่ย เขาชี้ไปที่สีม่วง แล้วเท่าที่ปรินทราบ คือปรินก็ไม่ได้ติดตามการเมืองอะไรเลยนะคะ เท่าที่ปรินทราบเนี่ย มันไม่มีพรรคไหนใช้สัญลักษณ์สีม่วงไหมคะ ใช่ไหมคะ มันจะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม ที่ชัดเลยก็แบบด้อมส้ม อันนี้ชัดแน่ แล้วครูได้ชี้ไหมคะ ไม่ได้ชี้นะคะ อันนี้เราสามารถจะแบบวิเคราะห์ได้ว่าสงสัยวันนี้เราจะไม่ได้อะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะ ถ้าเราถามในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ คือการโหวต ซึ่งมันเป็นเสียงส่วนน้อยประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ลี่ แม่ลี่บอกว่า แม่ใหญ่อ่านไพ่สนุกได้ความรู้ชอบมาก ขอบคุณนะคะ ครูน้อยคะ ขอบพระคุณครูน้อยนะคะ หมอดูฮีลใจ อ่านไพ่เยียวยาใจ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาชมนะคะ ครูน้อยนี่เป็น professional ในการอ่านไพ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ ยังมาเพิ่มเติมความรู้ด้วย มาต่อยอดมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ใบที่2นะคะ ที่ปรินบอกว่าได้2ครั้งเลยอ่ะ หยิบตอนไหนก็ได้ หยิบตอนไหนก็ได้นะคะ เป็นรูปผู้หญิงที่ปล่อยนก คือนกเนี่ยมันบินไปในทิศทางของการออกไปข้างนอก ไม่ได้บินเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ บินออกไปข้างนอก แล้วผ้าคลุมเนี่ย สำหรับปรินนะ ปรินมองว่ามันเป็นลายเสือนะคะ เป็นลายเสือ แล้วก็มีสุนัขอยู่ข้างๆ พอปรินเห็นภาพใบนี้นะ ความรู้สึกส่วนตัวปรินเนี่ย ปรินนึกถึงคุณองค์อิงนะคะ เพราะหน้าเหมือนเลย <laughs> อันนึงนะคะ เพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆอ่านไพ่นะ เพื่อนๆดูบุคลิกคนได้ โดยเฉพาะการเปิดไพ่ชุดนี้ที่ปรินเปิดมาเป็นกรณีศึกษาเนี่ย หน้าเหมือนมาก หน้าเหมือนคนจริงๆในเหตุการณ์นี้มากๆนะคะ เหมือนคุณอุ๊งอิ๊งไหมคะ จนกระทั่งมีคนมาตอบคำถามว่าสงสัยนายกจะเป็นผู้หญิง ตอนนั้นนะ ปรินจำได้มีคนมาคอมเมนต์นะคะ แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาปล่อย เห็นไหม เขาปล่อยออกไปนะคะ นกตัวเนี้ยบินออกไป แล้วผู้หญิงที่มีผ้าคลุมลายเสือนะ สำหรับปริน ปรินเห็นเป็นลายเสือนะ คือคนที่มีอำนาจนะคะ คือคนที่มี power แล้วสุนัขที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็เป็นเหมือนทีมงานที่ซื่อสัตย์ นะคะ ทีมงานที่ซื่อสัตย์ แล้วปล่อยไปด้วยสีหน้าที่สดชื่นเบิกบาน ไม่ได้แบบไม่อยากปล่อย ปล่อยออกไป แวบแรกเนี่ยปรินก็คิดนะ สงสัยจะได้นายกผู้หญิง แต่พอมาเห็นภาพนี้ปุ๊บ เอ๊ะ เขาไม่เอานี่ เขาปล่อยออกไปนะคะ ก็ยังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วใครจะได้ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วได้ใบเนี้ยทั้ง2ครั้งที่เปิดเลย ฉะนั้นน่าจะไม่ใช่ผู้หญิง คิดแบบนั้นนะคะ มาดูใบที่3 ใบนี้ <laughs> พอปรินเห็นใบนี้นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่สมศรีให้กำลังใจมาด้วย เป็นสมาชิก 12 เดือนแล้ว บอกฟังยานแม่อธิบาย คุณปริญญาแม่คะ ชอบคุณปริญตีแตกไพ่ตีแตกทุกสิ่งเลย รักและขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่มหาเศรษฐีอินทิรานีนะคะ ให้กำลังใจมา ขอบคุณมาดามเดือนอินสปายด้วยนะคะ ส่งกำลังใจมา ขอบคุณมากค่ะ พอเห็นใบนี้เสร็จเนี่ย <laughs> อันดับแรกปรินบอกแล้วว่าดู เวลาเราอ่านไพ่นะคะ เพื่อนๆสิ่งหนึ่งที่ปรินได้ประสบการณ์บ่อยๆ จากการที่ถอดรหัสให้สมาชิกเนี่ย เฉพาะถอดรหัสรุ่นแรกเนี่ยเกือบ 500 เคสนะคะ ที่ปรินถอดมาเนี่ย มีบทเรียนที่ปรินได้รับจากประสบการณ์ส่วนตัวก็คือว่า อย่าคิดเยอะเกินไป เวลาอ่านไพ่อะค่ะ อย่าคิดเยอะเกินไปนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งปรินถอดไพ่เสร็จแล้วเนี่ย ภาพไพ่มันขึ้นมาเป็นคนแบบชนเผ่าอยู่ในป่า แล้วอยู่ดีๆเนี่ยจิตของปรินก็บอกว่าพี่คนนี้ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ ปรินก็บอกเขาว่าพี่อยู่สิงคโปร์ใช่ไหม ปรากฏถูก เขาตกใจมาก ทำไมถูกอ่ะ ยานแม่ ทำไมถูกคะคุณปรินอะไรประมาณเนี้ย คือปรินเห็นภาพนั้นแล้วนึกไปถึงไอ้น้ำตกในห้างที่สิงคโปร์ นึกไปถึง คือสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นเกาะเล็กๆ แต่เขาทำ พื้นที่สีเขียว พอมันเป็นในป่า แล้วมีคนอยู่ในนั้นน่ะ ปรินรู้สึกถึงสิงคโปร์แล้วก็พูดไปเลย ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆเวลาอ่านไพ่นะคะ คิดน้อยๆนะคะ แล้วก็ดูความซื่อตรงของไพ่ให้มากนะ พอปรินเห็นไพ่ใบนี้เนี่ย มีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสูงวัย2ท่านใช่ไหมคะ อยู่ในภาพ แต่สุภาพบุรุษเนี่ยมองยังไงยังไง <laughs> ปรินก็เห็นเป็นหน้าท่านอดีตนายกทักษิณ มองยังไงยังไงก็เป็นท่านนี้ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ <laughs> ฉะนั้นพอเราเห็นแค่เนี้ยเราไม่ได้ดูอะไรเลยนะ เราก็คิดในใจว่า น่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่จะได้เป็นนายก เพราะว่าเห็นหน้าท่านอดีตนายกทักษิณแบบนี้ หน้าเหมือนมากๆอ่ะ แล้วจะบอกว่าอีกท่านหนึ่งผู้หญิงนี่เหมือนท่านคุณหญิงพจมานไหมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าท่านผู้ชายเนี่ยน่าจะใช่แน่ๆ แล้วดูอีกนิด <laughs> แมรี่บอกเห็นด้วย <laughs> เหมือนไหม อันนี้แว็บแรกวันแรกที่เปิดนะ แมรี่เป็นแบบ ทำไมเหมือนขนาดนี้เนี่ย ขอบคุณแมรี่นะคะ ให้กำลังใจมา 35 ล้าน แล้วทำไมรู้ไหม เมื่อวานใช่ไหมคะ ใช่เมื่อวานไหม เมื่อวานเนาะ ที่โหวตนายกกับวันที่ท่านอดีตนายกทักษิณกลับประเทศไทย คือวันเดียวกัน 22 สิงหาคม ท่านใส่เสื้อสีอะไรคะ สีขาว แล้วใส่นาฬิกา <chuckles> แล้วปรากฏนาฬิกาก็กลายเป็นประเด็นข่าว ใช่ไหมคะ ดูในภาพสิคะ ก็ใส่นาฬิกามาซะชัดเลย เห็นไหม <chuckles> ใส่นาฬิกาด้วยเหมือนคุณลีบอก เนี่ยค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ของท่านที่ <chuckles> พี่ส้มบอกจริงด้วยเหมือนมาก อีกเทคนิคหนึ่งนะ ของท่านที่จะอ่านไพ่นะคะ คือ ต้อง เป็นคนแบบช่างสังเกต ช่างสังเกตนะคะ แล้วก็เก็บประมวลเรื่องราว บ่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ มันจะแบบจับอันนั้นมาแมทช์กับอันนี้ เฮ้ย มันตรงกัน อะไรแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นคนช่างสังเกต พอปรินเห็นอันนี้ปุ๊บ ยังไงยังไงนะ ใจก็เทไปแล้วที่พรรคเพื่อไทย แต่จะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายเท่านั้นเอง แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาปล่อยนกออกไป <chuckles> นะคะ ใจก็เทแล้ว แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ได้ทราบผลว่าคุณพิธาซึ่งชนะการเลือกตั้งนะคะ ไม่ได้รับโหวต แต่ว่าคุณเศรษฐาที่เป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยก็มีการแบบ เรื่องราวส่วนตัวของท่านออกมา ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ได้ต้องไปพิจารณา เพราะเราต้องการจะใช้ไพ่ในการเป็นกรณีศึกษาเพื่อการอ่านไพ่ของเราเท่านั้นนะคะ ก็มาที่ไพ่ใบนี้อีก การเปิดครั้งที่2ได้ไพ่ใบนี้ จึงมีความลังเลค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้คือมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตรงกลางเป็นประธานใช่ไหมคะ แล้วเขาน่าจะกำลังจะวาดรูปออกมา คือทำผลงานบางอย่างออกมา แล้วก็มีอะไรคะ มีชายเสื้อดำกับชายเสื้อขาวนะคะ ที่ถ้าเป็นแบบภาษาพลังงานก็เหมือนแบบ ความคิดสองด้าน ความคิดสองด้านที่แตกต่างกัน คือดำกับขาวเลยนะคะ ไม่มีตรงกลาง แต่ตรงกลางเนี่ยเป็นเทา คนที่เป็นประธานคือสีเทานะคะ ฝั่งหนึ่งสีดำ ฝั่งหนึ่งสีขาว ฉะนั้นสิ่งที่ได้เนี่ยน่าจะแบบคลุมเครือค่ะ สีเทามันแปลว่าคลุมเครือนะคะ มันมีทั้งขาวทั้งดำกำลังให้ข้อมูล คนที่ชอบก็เป็นเสื้อสีขาวใช่ไหมคะ พูดสิ่งดีๆ คนที่ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นชอบก็เป็นเสื้อสีดำใช่ไหมคะ พูดถึงสิ่งที่ไม่น่าจะดีนะ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคนเสื้อสีเทาอยู่ตรงกลาง ทีนี้เพื่อนๆดูคนเสื้อสีเทา เพื่อนๆว่าคล้ายๆคุณเศรษฐาไหม คล้ายนะ <chuckles> มีความคล้ายอยู่นะคะ ถ้าเรามองจาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณพิธาใช่ไหมคะ คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง ที่ว่าเป็น ตัวเต็งของการที่จะได้นั่งเก้าอี้นายกคนที่30ของประเทศไทยแล้วก็ถ้าเหตุการณ์มันไม่เป็นตามนั้นก็อาจจะได้ท่านอื่น แต่ว่าถ้ามองแค่3ท่านนี้บุคลิกของภาพนี้ควรจะเป็นใคร เนี่ยค่ะ คือปรินจะบอกให้อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆเห็นนักพยากรณ์ชื่อดังในประเทศเราใช่ไหมคะ คือศาสตร์เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะคะศาสตร์เป็นส่วนที่สำคัญปรินให้น้ำหนักไปเลย 80% นะคะ อีก 10% เนี่ยข้อมูลค่ะ ข้อมูลโดยเฉพาะถ้าเราดูกับคนที่เป็นสาธารณะหรือเป็นเรื่องที่เรามีข้อมูลมาอยู่แล้ว ถึงจะบอกว่าเนี่ยไม่ได้ไปดู Facebook ใครเลยนะไม่ได้ไปติดตามข่าวเลยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ได้ข้อมูลนะคะข้อมูลมันก็เข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยสมมุติบางคนทายเรื่องแบบ ข่าวของคนมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ค่ะมันต้องมีอีก 10% ที่เหลือเนี่ยปรินให้เป็นเรื่องของ เซนส์นะคะซึ่งคนที่มีเซนส์จริงๆเนี่ย มีน้อยคือไม่ใช่มีน้อยค่ะแต่ละครั้งที่เราถ่ายออกมาไม่ได้แปลว่าเซนส์จะมาทุกครั้งไปเซนส์จะมาเป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ศาสตร์คือการที่เราจะใช้ประสบการณ์ของเรากับองค์ความรู้ของแม่พ่อครูอาจารย์ในศาสตร์นั้นเช่นของปรินเป็นศาสตร์ไพ่ศาสตร์ของHigher Self หรือบางคนเป็นศาสตร์แบบตัวเลขอะไรแบบนี้ค่ะศาสตร์นะคะแล้วก็ประสบการณ์ของเรา ก็เป็นข้อมูลด้วยทีเนี้ย3ท่านเนี้ยคนเนี้ยเหมือนใคร <laughs> ปรินก็แบบ แต่ถ้าเกิดให้ทำนายวันนั้นเลยก็ยังขัดข้องหมองใจนะอยู่กับเรื่องราวข่าวคราวประเด็นส่วนตัวของท่านอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะได้เป็นไหมน้อนะคะก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน ทีนี้พอมาใบสุดท้ายเนี่ยก็ยังขึ้นมานะคะเป็นหญิงชายคู่กันอีก เป็นหญิงชายคู่กันแล้วสังเกตเด็กผู้หญิงนะคะเด็กผู้หญิงเนี่ยมีเอานิ้ว2นิ้วนะคะเหมือนสัญลักษณ์แบบ victory แบบสู้ตายอะไรเงี้ยเอาไว้ที่แก้มนะคะปรินมองว่าก็ยังเป็นคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ดี นะคะแต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเอานิ้วขึ้นมา2นิ้ว แสดงว่าไม่ใช่เขาเขาคือที่2เขาคือที่2คือปรินน่ะไม่ทราบมาก่อนอันนี้บอกตามตรงเลยนะปรินไม่ทราบมาก่อนว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาให้คุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตอันดับ1ถ้าหลุดแล้วถึงมาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งตอนแรกนึกว่าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะคะเพราะปรินไม่ได้ตามถามว่าการเมืองสนใจไหมเมื่อก่อนสนใจมากแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นพลเมืองดีคนหนึ่งก็พอ <laughs> นะคะทีเนี้ย ปรินเลยมองว่า สงสัยจะเป็นคนที่คู่กันกับผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยนะคะ แต่เรือที่อยู่ในรูปเนี่ยก็ยังเป็นเรือกระดาษ แปลว่าเปราะบาง เปราะบางนะคะ สามารถที่จะขาดจะล่มได้ คิดอย่างนั้นนะคะ ก็คิดไว้ในใจค่ะเพื่อนๆ คิดไว้ในใจ ปรากฏว่าเหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไป ปรินก็ทิ้งโพสต์นั้นไว้ เพื่อนๆก็เข้าไปดูอะไรคอมเมนต์กันว่ากันไปนะคะ ทิ้งเหตุการณ์นั้นไปเกือบเดือนเนาะ 13 กรกฎาคมถึง 23 สิงหา วันนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการ ลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณเศรษฐาเป็น นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ปรินเลยตัดสินใจทำคลิปในวันนี้คือรอว่าจะมีอะไรพลิกโผจากการโหวตจากสภาหรือเปล่านะคะ ถ้าจบที่ตรงนี้แล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ จึงเอาเคสเนี้ยให้เพื่อนๆได้ศึกษากัน เห็นไหมคะว่าการอ่านไพ่นะคะ ตอนที่เรายังไม่ทราบผล เราอาจจะอ่านไปของเราตามจิตวิญญาณที่เรามองเห็น แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำ อยากเป็นคนที่ ต่อไปจะประกอบอาชีพ หรือว่าจะดูให้ตัวเองอะไรก็ตามโดยใช้ไพ่เป็นเพื่อนเนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องเก็บเคส <coughs> นะคะ คนเก็บเคสและไม่เอาตัวเองเป็นจุดที่ถูกต้องเสมอจะเก่ง ปรินเห็น พี่ๆนะคะ พ่อแม่พ่อหมอแม่หมอที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่ของเราเนี่ยนะคะ มีบางท่านที่เป็นชาวเก็บเคส คือเขาเนี่ยพอทำนายเสร็จนะคะ เขาจะถามลูกดวง เขาใช้คำว่าลูกดวงใช่ไหมคะ ว่าตรงไหม แล้วพร้อมรับเลยนะว่าตรงหรือไม่ตรง อันไหนตรง อันไหนไม่ตรง เขาไม่อีโก้เลย เพื่ออะไร เพื่อเก็บเคสค่ะว่า ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาทายเขาอ่านไปแบบนี้ ทำไมมันถึงไม่ถูก แล้วส่วนใหญ่ไพ่มันตรง ไพ่จะขึ้นตรง แต่ที่เราทำนายไม่ถูกเนี่ย เพราะเราคิดเยอะไป หรือคิดน้อยไป หรือมองข้ามรายละเอียดบางอย่างไปนะคะ ดังนั้นการเป็นนักพยากรณ์ที่ดีเนี่ยนะคะ ปรินมองว่าช่วยลดอัตราเราได้ด้วยนะคะ อย่าคิดว่าเราแม่นอยู่เสมอนะ เพราะว่าบางเรื่องเราก็ไม่อยากแม่น <laughs> เช่นเขาจะไปเจอเหตุการณ์ไม่ดีเราก็ไม่อยากจะแม่นใช่ไหมคะ ฉะนั้นการเก็บเคสสำคัญมากนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่อยู่ในสายงานนี้เป็นนักพยากรณ์นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ เราใช้เหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องสาธารณะ <coughs> นะคะ ที่มันไม่ได้กระทบกระเทือนใคร เราไม่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ได้ออกมาให้ความเห็นในเชิงลบกับใคร เราเก็บคนเดียวเงียบๆก็ได้นะคะ จะเป็นข่าวคราวเรื่องอื่นก็ได้ เราเปิดไพ่เสร็จลองอ่านดู แล้วพอเรื่องนั้นจบ ดูซิว่าเราทายถูกไหม เราเห็นอ่านถูกไหม เก็บเคสจะได้รู้ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยขึ้นมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ มันจะจบยังไง เก็บเป็นประสบการณ์ เนี่ยแหละค่ะ คือ ทักษะหนึ่งที่ฝึกได้เรื่อยๆเลยนะคะ หรือถ้าเราไม่อยากจะไปยุ่งกับเรื่องคนอื่น หรือเรื่องเหตุการณ์สาธารณะบ้านเมืองเนี่ย ก็ใช้เรื่องตัวเองก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราเปิดขึ้นมานะ อย่างเช่นเราเปิดขึ้นมา วันนี้ ชีวิตของฉันจะเป็นยังไงบ้างในวันนี้แล้วก็เปิดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปไว้ พอตกเย็นก็มาดูนะคะว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา อาจจะวันนี้อาจจะได้อยู่ดีๆ ไปให้อาหารนกที่ประตูท่าแพ อ้าวมันมีนกขึ้น <laughs> อย่างนี้เป็นต้น หรือวันนี้นกขี้ใส่รถเรา อย่างเงี้ยค่ะ เราก็บันทึกเรคคอร์ดไว้ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบเป็นนักพยากรณ์ เป็นนักอ่านไพ่ที่มีมุมมองใหม่ๆในไพ่ใบเดิมนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่เขามาให้คุณเนี่ยได้อ่านไพ่ทำนายชีวิตเขา ซึ่งเรียนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันแบบบางทีบางคนน่ะเชื่อหมอดูมากกว่าเชื่อหมอจริงอีกนะคะ <laughs> เชื่อหมอมากกว่าเชื่อพ่อแม่อีก เชื่อหมอดูอ่ะ ฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอะค่ะ มีมุมมองที่กว้าง แล้วก็พิจารณาไพ่ได้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ ผิดถูกไม่เป็นไร ขอให้เรารู้ว่าประสบการณ์เนี่ยเราจะเก็บเป็นเรคคอร์ด แล้วก็เป็นบันทึกของเราไปเพื่อทำให้เราเก่งขึ้นได้ยังไงนะคะ ดีไหมคะแม่สุดยอดอีหลีตรงมากๆค่ะแม่ใหญ่ <laughs> อ๋อ พี่อินทิรานีบอกว่าคุณปรินถอดไพ่ประจำตัวให้ไปฟังเทปความหมายคือตรงมากที่บ้านเต็มไปด้วยของกิน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีอาหารการกินไม่ขาดเลย ทุกวันนี้เปิดตู้เย็นเวียนหัวไปหมดจะกินอะไรก่อนดี <laughs> ได้ไพ่ The Empress ใช่ไหมคะ <laughs> แม่นมากแม่ แม่ผู้มาก่อนการ <laughs> ตามนี้นะคะ ขอบคุณ 154 ท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์สูงสุดจาก กรณีศึกษานี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อนำมา แบ่งปันนะคะ มุมมองให้กับเพื่อนๆ ทำให้เราได้สนุกสนานกับการใช้ไพ่มากขึ้น ปรินก็เป็นคนหนึ่งที่มีเพื่อนเป็นไพ่ มีหลานชายเป็นแมวนะคะ ก็จะไม่มีใครคุยด้วย วันๆก็คุยกับไพ่คุยกับแมว <laughs> มีความสุขนะคะ ขอบคุณกรณีตัวอย่างนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีเคสอะไรน่าสนใจก็ค่อยเก็บมาคุยกันใหม่นะคะ การใช้ไพ่เป็นต้องเก็บเคส เก็บรายละเอียดเป็นทักษะที่ฝึกได้ขอบคุณคุณปรินค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณปรินตอนเช้าก่อนตื่นนอนเห็นเงินเป็นก้อนในภาพในหัว ตอนเช้ามีคนสั่งของ แล้วก็เป็นมาเรื่อยๆ ดีใจด้วยค่ะ มาดามเดือนนะคะ ให้เฮงๆปังๆ เงินเข้าเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูน้อยนะคะ เพื่อนๆไปติดตามเพจของครูน้อยด้วยเด้อ อ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจนะคะ ปรินเชื่อว่าพลังงานอบอุ่นมากๆแน่นอน แค่ดูจากชื่อเพจก็รู้แล้วนะคะ น้อมรับคำแนะนำคุณปรินจะนำไปฝึกฝน โอ้ขอบคุณมากค่ะ ปรินก็มีความรู้แค่นี้แหละนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ พบกันโอกาสหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยค่ะสวัส